สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกเอี้ยงคำแพงค่ะ วันนี้แม่นกเอี้ยงคำแพงจะมารีวิวให้ดูว่า ต้น มัลเบอร์รี่ มัลเบอร์รี่ใช่ไหม มัลเบอร์รี่ หรือที่ทาง ภาษาไทยเขาเรียกว่าต้นหม่อนนะคะ หม่อนค่ะ มัลเบอร์รี่ค่ะ สำหรับคนที่ ไม่มีเนื้อที่มากมายอะไรนะคะ มี เหมือนแม่นกเอี้ยงคำแพงอะ่ะ มีเนื้อที่อยู่แค่ 25 ตารางวา ก็สามารถปลูกมัลเบอร์รี่ไว้กินได้ นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มัลเบอร์รี่ 25 ตารางวา ปลูกได้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ติดถนน ติดกับถนนเลยบ้าน บ้านติดกับถนนเลยค่ะ ปลูกมัลเบอร์รี่ไว้หนึ่งต้น จริงๆแล้วก็ปลูกไว้หลายต้นนะคะ แต่เขา เสียชีวิตไปหมดแล้ว เนี่ยค่ะ เราไม่ต้องทำอะไรเขา พอเขาโต พอเขาโต เราก็ป้ายเขา มาทางเดียวกัน แบบนี้ เนี่ยค่ะ เขาเวลาเขาสูงเขากิ่งเขาจะไม่แข็ง เขาจะย้อยลงมา แบบเนี้ยค่ะ แล้วก็จับเข้ามา สูงๆเขาก็จับกิ่งเข้ามาลงมาอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ จะเห็นไหมเนาะ เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ กิ่ง ของเขาจะ ป้ายออกมากลางถนนเลยค่ะ กิ่งนี้ค่ะ เนี่ย เราก็ จับเขา จับกิ่งเขา มามัดกับกิ่งนี้ กิ่งที่อยู่ ข้างใน รั้วค่ะ มามัดกัน เขาก็จะอยู่ได้ เนี่ย ติดถนน ไม่ให้กิ่งเขาออกไปยื่นไปแหย่ออกไป ปิดกั้นการจราจรของ รถ ที่อยู่กับถนนน่ะ ป้ายเข้าไปซ้ายเข้าไปขวา ตรงกำแพงผนังบ้าน ก็ไปไม่ได้ ถนนก็ไปไม่ได้นะคะ แล้วก็ป้ายเข้ามาทางซ้ายทางขวา ให้เข้ามาทางเดียวกัน เขาก็จะติด ดอกติดลูกให้เราแบบนี้ค่ะ ถึงเวลาแล้ว เขาก็จะติดให้เรา เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มีกินค่ะ ไม่ต้องไปซื้อเขา นะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะค่ะ เนี่ย โน่นนะคะ เต็มเลยค่ะ ไม่ต้องซื้อ เนี่ย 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 ปลูกไว้กินนะคะเพื่อนๆ ต้นเดียวไม่ต้องตัดเขาหรอกค่ะ ปล่อยให้เขาโตแล้วก็จับกิ่งเขาโน้มมา เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มัลเบอร์รี่ เนี่ยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ แม่นกคำแพงก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ